สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ การรับรู้ความจริงว่าไม่มีการลงโทษใดๆ กับผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เป็นการส่งเสริมให้ทำบาปมากขึ้นอย่างนั้นหรือ ท่านคิดว่า หนึ่ง ใช่ สอง ไม่ใช่ การได้รับรู้ความจริงเรื่องพระคุณของพระเจ้าที่ทำให้เราได้บังเกิดใหม่ เป็นลูกของพระองค์ ได้ย้ายเรามาอยู่ในครอบครัวในพระคริสต์แล้ว ไม่มีการลงโทษใดๆหลังความตายอีกแล้ว เราได้รับการอภัยโทษจากบาปทั้งปวง ทั้งบาปอดีต ปัจจุบัน และในอนาคตเรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้น ความจริงเรื่องพระคุณนี้ก็จะส่งเสริมให้คริสเตียนทำบาปมากขึ้นสินะ ท่านอาจคิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ อาจารย์เปาโลตอบว่าท่านเข้าใจผิดแล้ว เพราะที่ท่านคิดนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลย ความเป็นจริงคือ ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ สามถึงหก ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งปวงที่เชื่อพระเยซูก็ได้ถูกนำเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ และได้เข้าส่วนร่วมในความตายของพระองค์ที่ไม้กางเขน ฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการได้เข้าส่วนร่วมในความตาย เพื่อว่าเราเองก็จะได้มีชีวิตใหม่ บังเกิดใหม่ เช่นเดียวกับที่ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณ และพระเกียรติสิริของพระบิดา ถ้าเราได้มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในการตาย แน่นอนเราจะมีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในการเป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ เพราะเรารู้ว่าตัวเก่าของเราที่อยู่ในบาปในอดัมถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวบาปเก่านั้นจะถูกขจัดไป เพื่อเราจะไม่เป็นทาสบาปอีกต่อไป ความจริงคือธรรมชาติตัวตนภายในของเรานั้นได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จากการเป็นคนบาป เป็นทาสของความบาป มีธรรมชาติของบาป แต่บัดนี้เราเป็นลูกของพระเจ้าที่บริสุทธิ์สะอาด มีธรรมชาติของความดีงาม ชอบธรรมเหมือนพ่อคือพระเจ้าแล้ว ฉะนั้นคริสเตียนจึงไม่ทำบาป ไม่อยากทำบาป เพราะเป็นไปตามธรรมชาติภายในต่างหากนะครับ ไม่ใช่เพราะมีกฎระเบียบห้ามไม่ให้ทำบาป หรือว่ากลัวถูกลงโทษ แม้จะมีอิสระจะทำได้โดยไม่ต้องถูกลงโทษก็ตาม แต่คริสเตียนก็ไม่อยากทำและไม่ต้องการทำบาปเลย เพราะธรรมชาติที่เกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้านั่นเองนะครับ และในพระธรรมติตัสบทที่สองข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ได้บอกว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่นำไปถึงการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาปและความรอดนิรันดร์ได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว พระคุณนี้สอนเราที่จะฝึกฝนปฏิเสธการทำบาปและไม่ทำตามโลกียตัณหาและดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะตามทางพระเจ้าสมกับเป็นผู้ชอบธรรมบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า อาเมน